ถ้าดูแล้วชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ กับช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม Daily Life นะครับผมเออกับคุณโจโน่อีกเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาเปิดร้านกันเช่นเคยนะครับผมอ่ามา ตอนแรกก็สร้างตัวกันก่อนนะครับผม โอเค ต้องชื่อนี้ต้องมาว่ะ คุณโจโน่คนเดิมนะครับผม นักธุรกิจร้อยล้านนะเว้ย โอเคจะอัพเป็นประมาณนี้ก่อน โอเค สำหรับอันนี้ที่พี่เล่นนะก็คือ พี่เล่นอันตัวแท้เลยนะอ่าครั้งก่อนแบบพี่อัพล้านไม่ได้เลยนะ ก็คือมันมันตันแค่ล้านสิบล้านเราประมาณสิบห้าล้านอ่ะเออเราซื้อร้านของเราได้แค่สิบห้าล้านนะแล้วเราก็อัพต่อไม่ได้เลยนะ พี่ก็เลยเลิกทำเกมนี้ไปนะครับผม แล้วก็มีน้องๆก็ขอมาค่อนข้างจะเยอะนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผม งั้นเราก็ลงทุนไปหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับผมนี่นะครับผม ก็คือซื้อตัวเกมแท้มาเลยนะครับผมเพื่อน้องๆทุกคนนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับเกมนี้นะครับผมมา วันแรกสำหรับการเปิดร้านของเรานะ โอเค มันจะให้ตังมาหนึ่งหมื่นนะครับผม เราจ้างใครได้บ้างวะเนี่ย เอามาตัวนึงก่อนก็ได้นะ เอามาส่องเอามาส่อง เดี๋ยวถ้าเราได้ตัวแบบ เห็นปะ ถ้าเราจะเล่นของก๊อปอะมันไม่สนุกนะ นี่ของแท้เว้ย พี่ก็ไม่เคยเล่นนะครับผม มา ลองดู มาเลยเว้ย เสียเราเสียเรามาแล้วเว้ย ว่าไง โอเค พี่ก็อ่านไม่ออกนะ ก็กดรัวๆไป โอเค คนนี้เขามาซื้อเป็นกำไลทองนะครับผม สภาพก็ค่อนข้างจะดีนะครับผม อันนี้เขาก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยรู้ราคานะ เราก็โก่งราคาไป แปดร้อยห้าสิบ น้อยไป เก้าร้อย โอเค เขาซื้อว่ะ โอ้โห กำไรเว้ย กำไรวิอันนี้เขามาซื้อแบบถ้วยนะ เออ ผลิตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม คนนี้ โอ้โห เขาค่อนข้างจะรู้ราคานะ เราเปิดไปที่ สองพันห้าร้อย ดูดิ โอ้โห เขาแบบซื้อแบบต่ำกว่าราคาประเมินอะเราก็ไม่ต้องขายนะสำหรับเกมนี้ เราต้องการคนซ่อมว่ะ ตอนนี้เรามีของอะไรบ้างวะ มีดาบ เฮ้ย นี่เราซ่อมได้นี่หว่า อ๋อ นี่ล็อกไอ้บ้า ลืมไป นี่ก็คือของที่เขาให้นะครับผม โอเค มาดูก่อน มาดูก่อน ขอย้ำนะ อันนี้มันก็คือตัวเกมแท้เลยนะ พี่ซื้อมา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับผม ใครอยากเล่นแบบสนุกมันๆก็ลองไปซื้อดูนะ แต่ถ้าคนแบบไม่มีตังก็เล่นแบบของฟรีก็ได้นะ แต่มันไม่สนุกเท่ากับของจ่ายตังค์นะครับน้องๆ โอเค คนนี้มาซื้อว่ะ คนนี้ไม่น่าจะรู้ราคานะ เขาตั้งราคามา เก้าร้อย นะ แต่ราคาประเมินแค่ เจ็ดร้อยสามสิบ บาท เราขาย พันห้าร้อย เขาให้แค่พันหนึ่งว่ะ พันร้อยได้ไหม โอ้โห พันสี่สิบ เราได้กำไร สามร้อยเจ็ดสิบ นะ เอ้ย เอ้ย ถูกแล้วเว้ย ก็ขายไปเว้ย คนนี้เขามาขายว่ะ แปดสิบเจ็ด บาทนะ เราซื้อ ห้าสิบห้า พอ ขายหรือเปล่า โอ้โห แพงเกิน ไม่เอาเว้ย คนนี้เขามาซื้อสมุดนะ ก็ผลิตในปี สองพันสิบสาม นะ คนนี้ก็ไม่รู้ราคาเลยนะ เราโกงราคาเขาไป หกร้อย หกร้อยนะ โอเค เขาบอกว่าแพงเกินไปนะ เขาก็ไม่ซื้อนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ พี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผม โอ้โห ร้าน ร้านนี้สิบล้านนะ เราก็เลยไปแล้วนะ สำหรับร้านอันนั้นนะ ที่อันเก่าที่พี่เล่นนะ แต่วันนี้คุณโจโน่เขามาใหม่ว่ะ เขาเปิดร้านใหม่นะ เออ เฮ้ย เขามาซื้อตากานะ เขามาซื้อกาตานะเรานะเว้ย เรียกผิดเมื่อกี้ไอ้ปะโท สภาพก็ค่อนข้างจะดีนะ เขาก็ไม่ค่อยรู้ราคานะ พันหก เฮ้ย เขาซื้อว่ะ โอ้โห ขายถูกไปทุกคน น่าจะได้เยอะกว่านั้นว่ะ สามสิบห้าบาท พี่ไม่ขายละกันนะ คนนี้ไม่รู้เลยเว้ย เราต้องประมาณ สองพันห้าร้อย ถ้าไม่ถึง สองพันห้าร้อย อันนั้นพี่ก็จะไม่ขายนะ เออ ใครมี สองพันห้าร้อย ก็เอาไปเลย เฮ้ย ได้แล้วเว้ย ช่างซ่อม โอเค เองไป พี่จะเอาช่าง ช่างซ่อม ช่างซ่อมเว้ย เออ น่าจะดีกว่านะ สำหรับช่างซ่อมนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะ เฮ้ย อันนี้ของดีเว้ย เป็นกีตาร์ไฟฟ้านะ ผลิตในปี สองพัน เขาขายเราที่ พันสองร้อย ขอ เก้าร้อยห้าสิบ ได้ไหมเจ๊ เจ๊ เก้าร้อยห้าสิบ นา โอ้โห งั้นผมให้เจ๊ หนึ่งพัน เจ๊จะเอาหรือเปล่า โอเค เจ๊บอกว่า หนึ่งพัน ก็ได้ว่ะ โอ้โห เรานี่มันช่างต่อราคาได้ดีจริงๆนะครับผม อันนี้ สามร้อยแปดสิบ เอ้า ได้เฉย อะไรครับเนี่ย คือของแบบ ของเริ่มต้นที่เขาให้มาเราก็ไม่ต้องคิดมากนะ ก็ขายขายออกไปนะครับผม ส่วนกีตาร์นี้ก็ส่งไปซ่อม ห้าวันเสร็จนะ ใช้ค่าซ่อม ค่าซ่อมนะ สามร้อยแปดสิบสี่ บาท ก็ซ่อมไปเลย ห้าวันนะ ดูดิ มีอะไรให้เรา เฮ้ย นี่ เจ็ดพัน เว้ย ร้านใหม่หรือเปล่าวะ น่าจะร้านใหม่เว้ยทุกคน โอ้โห เพิ่มพนักงานเรามาอีกหนึ่งคนนะ แล้วก็เพิ่มหลายอย่างมาก น่าสนทุกคน โอเค เราก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้โห บอกเลยของเขาดีจริงๆนะครับผม สำหรับเราจ่ายตังค์ไป หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทใช่ไหม ถ้าใครที่เล่นแบบไม่จ่ายตังค์นะ ถ้าเราจะกดซื้อของหนึ่งอย่าง มันต้องดูโฆษณาใช่ไหม อ่า อันนี้คือไม่ต้องดูนะ คือได้เลยนะ นี่แหละข้อดีของการจ่ายตังค์ทุกคน โอเค สองร้อย กว่า เราจะซื้อไว้นะ เราให้เขาแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผม เขาจะขายเราหรือเปล่า โอเค ไม่ขายก็ไม่งอนะครับผม บอกคำเดียว คนโจโน่เราไม่มีวันง้อลูกค้านะครับผม คุณจะซื้อก็ซื้อนะครับผม คุณจะไม่ซื้อก็เชิญออกไปจากร้านของผมได้เลยนะครับผม ผมไม่ง่าม ผมไม่ ผมไม่ห้ามนะครับผม สำเนียงกูไปแล้วไอ้สัส <laughs> มามา เฮ้ยหวัดดี เฮ้ยเขามาซื้อถ้วยแล้ววะ ผมบอกเลยนะ ผมตั้งไว้ สองพันห้าร้อย ถ้าคุณมีตังค์คุณก็เอาไปนะครับผม ส่วนคนนี้ก็มีตังค์นะครับผม ดูแบบหน้าเขาแบบโง่ๆมากนะดูดิ แต่เขามีตังค์จ่ายให้เรา เราก็ต้องให้เขาไปนะครับผม เออ ส่วนบางคนมีแบบฐานะดีนะ แต่ไม่ซื้อเว้ย มันงกทุกคน เออ เราต้องขายแบบคนที่ไม่โกงราคาจนเกินไปนะ แต่เราอะจะโกงราคาเขาเว้ย เออ คนนี้มาขายตังหูนะครับผม สภาพก็แย่นะครับผม แต่เราเอาไปซ่อมได้น่าจะทำราคาได้อยู่ อันนี้พี่เปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โอเค เขาขายเราด้วยว่ะ อันนี้สภาพดีน่าจะเป็นกำไลมือนะ อ่า สภาพดีใช่ไหม สี่ร้อยห้าสิบ ได้ไหม โอเค เขาก็ขายเราเหมือนเดิมนะ โอเค สัปดาห์แรกก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่า โอเค ถือว่าไปได้สวยนะ สำหรับคุณโจโน่ของเราสำหรับสัปดาห์แรกนะ โอเคไปเปิดร้านกันต่อดีกว่า เฮ้ยเจ๊คนนี้เขาจะมาทำอะไร เขามาขายโปสเตอร์ว่ะทุกคน โอ้โหเป็นสภาพดีเยี่ยมเลยนะเว้ย ผลิตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โหเขาขาย สองพันเจ็ด เฮ้ย สองพัน เว้ย สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โอ้โหเขาขายเราด้วยเว้ย อันนี้น่าจะทำกำไรให้เรา ค่อนข้างจะได้ประมาณนัก พี่หวังกำไรประมาณสัก หนึ่งพัน ก็ถือว่าโอเคนะครับผม โอ้โหอันนี้ ยี่สิบห้าล้านนะครับผม โอ้โห โคตรสวยนะเว้ย ดูดิมันมีพรมแบบเป็นสีทองด้วยเว้ยประตูทอง โอ้โหตอนนี้แบบเราก็แค่ฝันไว้นะเออว่าเราต้องได้ เราต้องทำไปถึง ความฝันของเรานะครับผม คนนี้เขามาซื้ออะไรวะ อ๋อเขาจะมาซื้อต่างหูเราวะแต่เรายังไม่ซ่อมนะ เขาจะซื้อเราขายนะแต่เราขาย สองพันห้าร้อย นะ เอ้า เขาซื้อเฉยนะเรายังไม่ซ่อมเลยนะ กำไรตั้ง หนึ่งพัน นะเออ ก็ถือว่าคุ้มนะทุกคน โอ้โหคนนี้ไอ้เจ๊ ขายแพงเกิน โอเคเราซ่อมเสร็จแล้วนะ ก็ได้กำไรมาบวกมา หนึ่งพัน กว่านะสำหรับกีตาร์นะครับผมโอ้โห อันนี้ก็ถือว่าราคาดีอยู่ ส่วนส่งไปซ่อมก็ยังก่อนยังก่อน เราจ้างตัวนี้มาดีกว่า ตัวนี้น่าจะประเมินราคาไหม เออใช่เว้ยประเมินราคาพี่ก็ลืมลืมไปนะ ไม่ได้นานเว้ย งั้นเราส่งอันนี้ไปประเมินราคาดูดิ สามวันเองนะ โอเค เผื่อราคามันจะขึ้นนะครับผม แล้วก็ส่งไปดูด้วยว่าจะเป็นของปลอมหรือของแท้นะครับผม อันนี้สร้อยคอเป็นรูปหัวใจนะ ร้อยห้าสิบพอพ่อหนุ่ม โอ้โหเขาขายตั้งสามร้อย สองร้อยยี่สิบขาดตัว โอ้โห แพงเกิน อันนี้ พี่หกร้อยเอา ว่าไงพ่อหนุ่ม หกร้อยนะ โอเคกำไรร้อยห้าสิบ <laughs> โอ้วันนี้ได้กำไรแค่ ร้อยห้าสิบเองเลย ไปเปิดร้านกันต่อ ตอนนี้มีตังหมุนเวียนอยู่ สี่พัน นะก็ถือว่าน้อยอยู่นะตอนนี้เฮ้ยอันนี้ สามพัน ว่ะ ประเมินดูดิ ราคาประเมินที่เราส่งไปประเมินนะก็ได้ สองพันเก้าร้อย ว่ะ อันนี้เราต้องเอาให้ได้ว่ะ สองพันสี่ร้อย ว่าไงเจ๊โอ้โห โอ้โหโก่งราคาสุดยอดไปเลยอีเจ๊ สองพันเจ็ด พี่ขอเหอะ โอ้โห เขาบอกว่า สามพันหนึ่ง และพี่ก็ไม่มีตังค์นะ เพราะราคาประเมินมันตั้งสูงกว่าราคาประเมินนะ เราก็ขี้เกียจไปเสี่ยงนะ กำไรมันน่าจะได้น้อยนะ เราก็อย่าไปเสี่ยงกับมันเลย มาแล้วเว้ยกีตาร์เรา โอ้โห ขี้งกชิบหาย มึงเอาไปเลย สี่พัน <laughs> เออ รู้อยู่แล้วนะว่าเขาไม่ซื้ออยู่แล้วนะ เขาขี้งกนะ เขาค่อนข้างจะรู้ราคาไง เราอย่าไปเสี่ยงนะ พวกนั้นมันมีแบบคนที่ไม่รู้ราคาอีกเยอะมากนะ เราอย่าไปตัดสินใจแบบ เออ เราอยากขาย เราจะขาย เราจะขายเดี๋ยวนี้เลย อย่ารีบนะเว้ย เราต้องเรื่อยๆนะครับผม โอเค อีกหนึ่งวันก็ได้รู้ราคาของโปสเตอร์แล้วนะ มา ว่าไงวันนี้มีใครมาน่าสนใจไหม อันนี้เป็นปราสาทว่ะ แต่ค่อนข้างจะแย่นิดนึงนะครับผม ผมให้คุณห้าร้อย โอเค เขายอมขายเราก็สบายนะ ไม่ต้องต่อยอต่อรองเยอะ สี่ร้อยยี่สิบ สามร้อยเก้าสิบ พี่ว่า สี่ร้อยยี่สิบ นา คุณลูกค้าว่าไงครับ โอเค คุณโจโน่เราก็มีทักษะในการพูดนิดนึงนะครับผม อ่า เราก็จะได้ขายของได้ โอ้โห เพิ่มมาหนึ่งร้อยเอง ไอ้ปะโทส่งไปประเมินตั้งสามวัน เพิ่มมานิดเดียวเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม อันนี้สามหมื่น เดี๋ยวก่อนนะครับผม ตอนนี้ส่งอันนี้ไปซ่อมดีกว่า ห้าร้อยเลยเหรอ โอ้โห ไม่น่าจะคุ้ม หรือจะคุ้มวะ ไม่น่าคุ้มนะ สำหรับพี่ ตอนนี้ สามพัน พี่ต้องได้ของประมาณสัก สองพัน อะ สักชิ้นหนึ่ง อันนี้ไม่ซื้อดีกว่า พี่จะเอาแบบหนึ่งร้อยขึ้นนะ ว่าไงครับผู้จัดการ โอเค ดอน เรายังไม่รู้ โอเค เขาเอาของเราไปหนึ่งอย่าง ไม่รู้เอาอะไรนะ ถ้าเอาของแพงเราไปก็คือสวยนะครับผม ดูก่อน โอเค เขาเอาของถูกเราไปก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าเขามาเอาของที่แพงของเราไปแบบของ สองพัน หรือ สามพัน พี่น้ำตาไหลได้นะครับผม อันนี้ราคา เจ็ดร้อย กว่าบาทก็โอเคนะครับผม เขาขายเราที่ สี่ร้อยห้าสิบ น่าจะเป็นของก๊อปหรือเปล่า สามร้อยเก้าสิบ โอเค น่าจะเป็นของก๊อปดูจากทรงแล้ว เฮ้ย อันนี้ ห้าสิบ บาทพอ โอเค ไม่เอาดีกว่า ถูกเกิน เราขายของถูกเราไม่รวยนะทุกคน โอ้โห เสียค่า อ่า พนักงานไป ต่อสัป ต่อสัปดาห์ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะ เราต้องกะ จำนวนเงิน หมุนเวียนเราด้วยนะ ไม่งั้นเราก็จะล้มละลายแล้วก็เริ่มต้นใหม่ใหม่นะครับผม อันนี้ดาบ โอ้โห ค่อนข้างจะแย่นะครับผมสำหรับ เอาดิ สองร้อยสิบ เอาดิ ซื้อดิ เออ อันนี้เป็นภาพวาด หรือจะเป็น จิ๊กซอว์ น่าจะเป็นจิ๊กซอว์นะครับผม โปสเตอร์ ไม่รู้เว้ย แต่พี่ให้เขาได้แค่สองร้อยเจ็ดสิบ เขาจะเอาหรือเปล่า โอเค เขาเอาก็ง่ายนะ ไม่ต้องพูดเยอะ อันนี้ สามร้อยยี่สิบ พอ สามร้อยห้าสิบห้า โอ้โห เขาบอกว่าเขาไม่ยอมอ่ะ เขาจะขายเราที่ สามร้อยสี่สิบห้า แล้วเราก็ต่อรองเป็น สามร้อยยี่สิบ อีกครั้ง เขาบอกว่า สามร้อยสี่สิบ เถอะนะคุณโจโน่ ผมให้คุณได้เท่านี้ โอเค ผมจะสงสารคุณละกันนะครับผม สามร้อยสี่สิบ ก็ได้นะ คุณโจโน่เราใจดีอยู่แล้วนะครับผม โอ้โห ส่งไปประเมิน ราคาตกเฉย อะไรครับเนี่ย ดาบ หนึ่งร้อยเหรอ อันนี้ล่ะ สองร้อย เอาดู ลองดูดิ ตอนนี้มีตังค์อยู่ หนึ่งพัน แล้วเว้ย เราต้องขายของออกไปบ้างแล้ว เฮ้ย คนนี้ค่อนข้างจะรวยนะ แต่มาซื้ออะไรวะ สามร้อยกว่าบาทเอง เฮ้ย ฮัลโหล โอ้โห โอ้โห ขี้งกซะด้วย โอ้โห คนรวยมันชอบขี้งกนะ เฮ้ย คนนี้ ผ่านการ การประเมินมาด้วยนะ เขาตั้งราคาให้เรา สี่พันหกร้อย นะ เราจะกดราคาเขาแบบ แรงๆไปเลย ห้าพันห้าร้อย เฮ้ย สี่พันเก้าร้อย ว่ะ ห้าพันหนึ่งร้อย อยากขายว่ะ โอเค เขาซื้อเว้ย เขาซื้อเว้ย ทุกคน พี่มีเงินแล้วเว้ย โอ้โห เขามาซื้อกีตาร์อีกเว้ย มาดิ สามพัน โอ้โห ขายออกอีกแล้ว โอ้โห คุณโจโน่บอกเลย รวยเลยนะ ตอนนี้มีตังค์อยู่ เก้าพัน แล้วเว้ย อ๋อ มันจะมีการประเมินมาด้วยนี่หว่า ลืมไป ไม่ใช่ประเมินดิ ประมูล ลืมไปนะทุกคน ลืมเข้าประมูลเลยเว้ย โอ้โห คนนี้มาซื้อว่ะ โอ้โห เขาให้ราคาโคตรดีเว้ย เราขายพันสองพอ พันร้อยได้ไหม โอเค เขาก็ซื้อกำไรหกร้อย โอ้โห เศรษฐี เศรษฐีทุกคน โอ้โห วันนี้แบบกำไรแบบยับยับนะทุกคน โอ้โห เฮ้ย ทำไมเราเข้าประมูลไม่ได้ อ๋อ มันต้อง ร้านเราต้องเลเวลสามก่อนนะ โอ้โห เสียดายมากนะ เนี่ย เลเวลสาม หมื่นห้านะ รออีกแป๊บหนึ่งนะลูกพ่อ เดี๋ยวพ่อจะทำร้านแบบหรูหรากว่านี้นะ ตอนนี้ก็พอใช้ไปก่อน เพราะมีตังค์น้อยนะ เฮ้ย ไม่มีคนมาขายเลยเลย มีแต่คนซื้อเว้ย ตอนนี้ไม่มีของจะมาขายแล้วเว้ย โอ้โห ต้นกระบองเพชร <laughs> ไอ้ปะโถ ขโมยของที่บ้านมาขายเฉย โอ้โห จอยเกม ร้อยเก้าสิบพอ เอ้า เขา เขาตั้งราคา ร้อยเจ็ดสิบ เรา เราให้ราคาเขา ร้อยเก้าสิบ โอ้โห ลืมดูเว้ย ไม่เป็นไร เราใจกว้างอยู่แล้วนะทุกคน โอ้โห อันนี้สามล้านนะ มา เปิดร้านกันต่อ โหย เจ๊คนนี้มาขายอะไรวะเนี่ย โปสเตอร์เหรอ ใช่นะครับผม เป็นโปสเตอร์ อะไรไม่รู้ สภาพค่อนข้างจะแย่ และมันก็ขี้งกด้วยนะ ห้าร้อยพอ โอ้โห ขายตั้งเจ็ดร้อย ใครจะไปซื้อวะ นี่ต้องคนอย่างนี้เว้ย เห็นปะ กำไรร้อยห้าสิบห้าบาท โอเค ไปอย่างรวดเร็วนะครับผม เราไม่ต้องไปจ้างพนักงานเพิ่มเลยนะ เพราะตอนนี้เงินจ่ายต่อรายละรายอาทิตย์ก็แทบจะไม่พอนะ โอ้โห คนนี้อย่าเอาเลย เขาค่อนข้างจะรู้ราคานะ เราพูดยากนะ คนที่รู้ราคา ส่งอะไรไปซ่อมได้บ้างวะ มีแต่ของถูกๆนะ โอ้โห เราต้องมีชื่อเสียงมากกว่านี้ใช่ไหม โอ้โห ตั้งแปดพันเลยแหละ อันนี้สามพันเพิ่มไป พี่มีตังค์อะครับน้องๆ โอ้โห ยังเข้าไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไร เรามีตังค์อยู่เจ็ดพันนะ เดี๋ยวจบวันนี้เราก็เสียไปพันสี่นะครับผม โอ้ย อันนี้ได้ น่าจะได้กำไรอยู่ สี่ร้อยพอเจ๊ ผมขอแค่สี่ร้อย โอเคเจ๊ ใจดีมาก very good โอ้โห เขาให้ตังค์เราพันห้าเว้ย เออ ดีดีดี เอาตังค์มาให้เฉยพันห้าเว้ย ผู้จัดการที่ดีนะ เออ เอาตังค์มาให้ โอเค เริ่มวันใหม่ แล้วก็เข้าประมูลได้ด้วยเว้ย มีตังค์อยู่แปดพัน อ๋อ อันนี้เราส่งไป ไป ไป ไปประมูลนะ แต่ของเราแบบ ห่วยมากนะ เออ อย่าส่งไปเลย เชื่อพี่ งั้นมา อีกสัป สัปดาห์สุดท้ายแล้ว มา ดูดิ เราจะทำเงินไปถึง หนึ่งหมื่นได้ไหม โอ้โห บอสเรามาอีกแล้วว่ะ โอเค เอาไปก่อน เฮ้ย อันนี้ ต้อง สี่ร้อยห้าสิบ แล้ว โอเค ได้ โอ้โห กำไร ร้อยแปดสิบ ก็เอาเว้ย อันนี้ สี่ร้อยเก้า ได้ไหม โอเค ได้เลยเว้ย มาอีกแล้วเลยบอส อ๋อ วันนี้ไม่รู้มาทำอะไรนะบอสเรา พอดีพี่อ่านไม่ออกเว้ย เออ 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 แสนหก จะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อหรอ ไอ้เจ๊บ้า เออ สามร้อยน่ะพอไหว ไอ้บ้าเอ้ย เป็นแสน พี่มีแค่แสนสาหัส จะเอาหรือเปล่าอีเจ๊ เฮ้ย นี่นี่ เราเข้าประมูลได้เว้ย ลองดู อันนี้ สองพัน เจ็ดพัน เอาอันนี้ดีกว่า เริ่มประมูลที่ เจ็ดร้อย ได้อยู่ ระดับค่อนข้างจะแรนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นของหายากอยู่ ได้ไหม โอ้โห มีคนสู้ว่ะ ไป เก้าร้อยยี่สิบ บาท ก็ขนหน้าแข้งไม่ทันได้ล่วงนะครับผม มา มีคนจะสู้อีกไหม โอเค ได้แจกันมาหนึ่งชิ้นนะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเล่นเพลงสมัยโบราณนะครับผม โอ้โห นึกว่าจะได้แล้ว โอ้โห ใจคุณโจโน่ของเรานี่บอกเลย อยู่ตาตุ่มเมื่อกี้นึกว่าจะเสียตังค์ไม่เยอะนะครับผม มา อีกทีนึง ไม่ได้พี่ไม่เอาแล้วนะ โอเค ก็ได้นะ ไม่ได้แล้วนะ เพราะตังค์เราเกือบจะหมดแล้วนะทุกคน เราต้องเก็บตังค์ไว้บ้างนะ นี่เราต้องซ่อมก่อน สองพันเลยเลย โอเค ส่งไปประเมินราคาก่อน อันนี้น่าจะขายได้เยอะ เดี๋ยวเราไว้ขายในคลิปหน้าละกันนะ โอ้โหร้อยกว่าบาทต้องซื้อมาแล้วตอนนี้ ไม่มีของมาหมุนเวียนในร้านแล้ว เฮ้ยคนนี้มาซื้อแจกันเราอะ เราขาย สองพันหนึ่ง ได้ไหม โอเคกำไรหนึ่งพัน เฮ้ยมาซื้ออีก อันนี้ เจ็ด เจ็ดร้อยเก้าสิบ โอเคกำไรร้อยกว่าบาทก็เอาเว้ย เอาเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ เอออยู่ดีๆก็ได้ตังค์สี่สี่สี่สิบห้าบาท อะไรครับเนี่ย ตอนนี้เรามีตังค์ซ่อม อ่าเครื่องเล่นเพลงสมัยโบราณได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้าเราซ่อมเสร็จน่าจะ ได้ตังค์ประมาณหมื่นกว่าบาทได้นะ จากพี่คำนวณนะ อันนี้ก็เอาไปซ่อมได้นะครับผม เก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เก้าร้อยห้าสิบ โอเค ต่อรอง ราคายับอ่ะ ร้อยกว่าบาทไม่เอาแล้ว เราต้องการสามร้อยขึ้นนะตอนนี้โอ้โหอันนี้หกร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบ โอ้โหหกร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยได้ไหม โอ้โหหกร้อยแปดสิบกำไรเยอะมากสี่ร้อย ต้องขายแล้วนะเออถ้าเราไม่ขายเราก็โง่มากนะทุกคน อันนี้ห้าหมื่นมีตังค์ไม่พอ ตอนนี้ของในร้านเราก็มีอยู่ สามชิ้นส่งอันนี้ไปซ่อมก่อนห้าวัน ไม่ไม่เป็นไรนะเราก็เรื่อยๆนะครับผม เฮ้ยขายปืน ระดับ Legendary น่าจะเป็นล้านนะ ไม่มีตังค์ซื้อเว้ยมีอยู่สี่พัน เอาตังค์ที่ไหนไปซื้อวะ แพงเกินน่าจะเป็นล้านอะไม่เป็นล้านก็หลักแสนอะ แต่น่าจะหลายแสนอยู่นะ โอ้โหราคาประเมินนะดูดิ ขนาดยังไม่ซ่อมนะทุกคน แปดพันสามร้อย ถ้าซ่อมประมาณ หมื่นห้าพัน น่าจะมีนะ พี่ตีราคาไว้แล้ว น่าจะหมื่นห้าพันน่าจะมี มาอีกสองวัน เราจะได้ของดีๆเข้าร้านอีกหรือเปล่านะ เฮ้ยได้ด้วยเว้ย มาขายอะไรวะ โอ้ย สองพันห้าเว้ย ได้อยู่ โอ้โห สองพันเจ็ด สองสี่ โอ้โห โอ้โห ไม่เอาดีกว่า โอเค ก็เสร็จสิ้นกันไปที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ตอนนี้มีตังค์เหลืออยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามคุณโจโน่ของเรากันด้วยนะครับผม อ่า ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับกันด้วยนะครับผม เออ ถ้าใครชอบก็บอกกันด้วยนะครับผม คอมเมนต์ได้นะครับผม แล้วเราเราจะเจอกันคลิปหน้าอีกนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ก็บาย